เทรดเดอร์เลิกนิสัยนี้ทำกำไรได้แน่นอนค่ะสำหรับนะคะนิสัยหนึ่งที่นะคะโค้ชแพมอยากบอกคุณทุกคนเลยว่านะคะพฤติกรรมการวิ่งตามกราฟค่ะทุกคน และวันนี้นะคะสิ่งที่โค้ชแพมนะคะตอกย้ำไปสำหรับ VIP บอกว่าอย่าวิ่งตามกราฟนะ รอจุดที่ใช่นะ รอตามนี้นะแล้วจะได้กำไรนะ ปรากฏว่าค่ะลูกศิษย์โค้ชแพมนะคะ ไปปรับพฤติกรรมนี้ใหม่สามารถทำกำไรได้ และต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ส่งข้อความมาบอกโค้ชแพมว่าถอนได้แล้วโค้ชนะคะ หนูสามารถถอนได้แล้วค่ะจากนะทุน 140 กว่าดอลนะคะ สามารถทำกำไรมาเป็นพันดอลได้ ภายในไม่กี่สัปดาห์ และที่สำคัญได้ถอนเรียบร้อยแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าคุณเลิกวิ่งตามกราฟคุณจะสามารถทำเงินได้ โดยเฉพาะ VIP หรือลูกศิษย์โค้ชแพมรวมทั้งสมาชิกที่ตามเพจแม่บ้านเทรด Forex นะคะโค้ชแพมแนะนำเลยว่าถ้าคุณเลิกพฤติกรรมวิ่งตามกราฟนะ คุณจะได้ตังค์คุณจะได้จุดที่ใช่ คุณจะได้จุดแก้ไม้ได้นะคะ แล้วสามารถนะคะทนกำไรได้ดี และจุดที่เราเข้ากันนั้นจะเป็นราคาที่ดี และสามารถนะคะเก็บกำไรได้ทุกวันนะคะ ถ้าคุณเลิกพฤติกรรมนะคะ วิ่งตามกราฟค่ะ เงินก็จะวิ่งตามคุณนะคะ ดังนั้นเลิกได้เลิกนะคะ เลิกวิ่งตามกราฟแล้วเงินมันจะมาเพราะวิธีการที่โค้ชแพมแนะนำทำกำไรมาได้แล้ว จึงเอามาบอกต่อทุกๆคน และขอให้ทุกคนนะคะ รอกราฟในจุดที่ใช่อย่างไงก็ได้กำไร ซึ่งวันนี้โค้ชแพมและโค้ชฐนโรจน์ค่ะสอนคอร์สทอง5นาทีไป และวันนี้ได้ตอกย้ำในส่วนของจุดเข้าทำกำไรตามเทคนิค ถ้าคุณเล่นตามนี้ยังไงคุณก็ได้ตังค์เพราะเพื่อนๆและรุ่นพี่ของคุณได้ตังค์นะคะ ถ้าคุณเคยวิ่งตามกราฟค่ะเลิกนะคะ แล้วคุณจะได้ตังค์และที่สำคัญเงินจะวิ่งหาคุณเองค่ะ เป็นกำลังใจให้เทรดเดอร์ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จและก็มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกคนค่ะโค้ชแพมขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จด้วยใจจริงและที่สำคัญค่ะ ศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนนะคะ ถ้าไม่สำเร็จอย่าเพิ่งเลิก อย่าท้อค่ะ เพราะความสำเร็จมันแค่อยู่ตรงหน้า แต่สิ่งที่เราต้องปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนี่แหละ เดี๋ยวมันจะเป็นทางที่ทำให้ท่านได้กำไรตลอดไปค่ะ เลิกสิ่งนี้ได้ได้กำไรแน่นอน ที่สำคัญเงินวิ่งมาแน่นอนจ้า